ค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เราจะเรียน 4.4 โจทย์ปัญหาค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือขึ้นมาค่ะ เปิดไปที่หน้า 191 นะคะนักเรียน แล้วก็เตรียมปากกาขึ้นมานะคะ 4.4 โจทย์ปัญหา พิจารณาการแก้โจทย์ปัญหาตัวอย่างร้านค้ามีน้ำตาลทราย 560 กิโลกรัม ตักใส่ถุง ถุงละ 2 กิโลกรัม นำไปขายถุงละ 48 บาท ถ้าร้านค้าขายหมดจะได้เงินเท่าใด แล้วมาดูค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามว่าจำนวนเงินที่ขายน้ำตาลทรายทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกเราล่ะคะ โจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่ามีน้ำตาลทราย 560 กิโลกรัม ตักใส่ถุง ถุงละ 2 กิโลกรัม แล้วก็ขายถุงละ 48 บาท เรามาดูค่ะว่าเราจะหาคำตอบได้ยังไงนะคะ จะหาจำนวนเงินที่ขายน้ำตาลทรายทั้งหมดได้อย่างไร ก็คือเราต้องรู้อะไรก่อนคะ ต้องรู้จำนวนถุงทั้งหมดใช่ไหมคะ ว่ามีกี่ถุง เราถึงจะสามารถหาราคาขายต่อ1ถุงได้ใช่ไหมคะ แล้วจะหาจำนวนถุงได้อย่างไร เราก็จะหาได้จากเอาอะไรคะ เอาน้ำตาลทรายทั้งหมดที่มีก็คือ 560 กิโลกรัม หาร 2 กิโลกรัมที่เราตักใส่ถุงเล็กใช่ไหมคะ และขายถุงละกี่บาท อันนี้โจทย์บอกมาแล้วคือขายถุงละเท่าไหร่คะ 48 บาท จะหาจำนวนเงินที่ขายทั้งหมดได้อย่างไร เรามีอยู่ 560 กิโลกรัม แบ่งใส่ถุงเล็กๆเล็กๆใช่ไหมคะ เป็นถุงละ 2 กิโลกรัม 2 กิโลกรัม 2 กิโลกรัม แสดงว่าก็ต้องเป็นวิธีอะไรคะ วิธีหารใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะได้จำนวนถุงออกมาใช่ไหมคะ เมื่อได้จำนวนถุง เราก็เอาจำนวนถุงมาทำอะไรคะ มาคูณกับราคาขายก็คือคูณกับอะไรคะ กับ 48 นั่นเองค่ะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือในวงเล็บ 560 หาร 2 คูณ 48 เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าร้านค้าขายจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ เรามาแสดงวิธีหาคำตอบกันนะคะ นั่นก็คือเราต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะนักเรียน เราก็เอา 560 ตั้งหาร 2 ใช่ไหมคะ 2 คูณ 5 2 1 เป็น 2 2 2 เป็น 4 ใช่ไหมคะ ลบกันเหลือ 1 ชัก 6 ลงมา 2 อะไรได้ 16 2 8 16 ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เหลือ 0 อีก 1 ตัว 2 คูณ 0 ได้ 0 เราได้กี่ถุงคะ ได้ 280 ถุง ได้จำนวนถุงใช่ไหมคะ คือ 280 ใช่ไหมคะ คูณจำนวนต่อถุงก็คือ 84 บาท 8 คูณ 0 ได้ 0 8 8 เท่าไหร่คะ 8 8 64 ใส่ 4 ทด 6 ใช่ไหมคะ 8 2 16 บวกอีก 6 ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 22 ค่ะ ต่อไปค่ะ 4 อยู่ในหลัก 0 ใส่ 0 ไว้ก่อน แล้วค่อยเอา 4 ขึ้นไปคูณ 0 4 0 ได้ 0 4 8 เท่าไหร่คะ 4 8 32 ใส่ 2 ทด 3 ใช่ไหมคะ 4 2 เป็น 8 บวกอีก 3 ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 11 ค่ะ บวกกันค่ะ 0 บวก 0 ได้ 0 4 บวก 0 ได้ 4 2 บวก 2 ได้ 4 2 บวก 1 ได้ 3 1 ชักลงมา แล้วก็จะได้เท่าไหร่คะ 13,440 บาทค่ะ แสดงว่าเราจะได้เงินทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่คะ 13,440 บาทค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ปีชาปลูกมะพร้าว 54 แถว แถวละ 68 ต้น ต่อมาน้ำท่วมมะพร้าวตายไป 1,397 ต้น มะพร้าวที่ปีชาปลูกเหลืออยู่กี่ต้น เรามาดูวิธีคิดก่อนนะคะ วิธีคิดก็คือ เราต้องรู้อะไรก่อนคะ เขาบอกว่าเขาปลูกมะพร้าว 54 แถว แถวละ 68 ต้นใช่ไหมคะ อันนี้คือทั้งหมดใช่ไหมคะที่เขาปลูกใช่ไหมคะ แล้วตายไปเท่าไหร่คะ ตายไป 1,397 ต้น อยากทราบว่าส่วนที่เหลือเนี่ยคือเหลือเท่าไหร่ ปลูกมะพร้าว 54 แถว แถวละ 68 ต้น มีมะพร้าวทั้งหมดก็แสดงว่าเราต้องหามะพร้าวทั้งหมดก่อนใช่ไหมคะ 1 แถวมี 68 ต้น 54 แถวจะเป็นเท่าไหร่ก็เป็นวิธีอะไรคะ เป็นวิธีคูณค่ะ เราก็จะได้ 54 คูณ 68 ปีชาปลูกมะพร้าวในวงเล็บ 54 คูณ 68 ต้น มะพร้าวตายไป ตายไปก็คือหักออกใช่ไหมคะ ตายไปก็คือหักออกแสดงว่าเป็นวิธีลบ เรามะพร้าวที่ปีชาปลูกเหลืออยู่ในวงเล็บ 54 คูณ 68 ลบ 1,397 ต้นค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้ค่ะ ก็คือในวงเล็บ 54 คูณ 68 ลบ 1,397 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาแสดงวิธีทำในแนวนอนใช่ไหมคะ แบบที่คนสอนไปแล้ว ก็คือในวงเล็บ 54 คูณ 68 ลบ 1,397 เราก็ต้องมาหาลำดับที่ 1 คือทำอะไรก่อนคะทำในวงเล็บก็คือคูณนั่นเองค่ะ เราก็ต้องมาเอาอะไรคะ เอา 54 ตั้งใช่ไหมคะ คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย 68 ควรเอา 68 ไว้ข้างบน เพราะว่าสคูณแม่ 5 กับแม่ 4 ท่องง่ายกว่าแม่ 6 กับแม่ 8 ใช่ไหมคะ เพราะว่าการคูณเป็นยังไงคะ สลับที่ได้ 5 4 เท่าไหร่คะนักเรียน 48 เท่าไหร่คะ 48 32 ใช่ไหมคะ ใส่ 2 ทด 3 46 เท่าไหร่คะ 46 24 บวกอีก 3 เป็น 27 ใช่ไหมคะ ต่อไป 5 ค่ะ 5 อยู่ในหลัก 10 ใส่ 0 ไว้ก่อน 58 เท่าไหร่คะ 58 40 ใส่ 0 ทด 4 5 6 30 บวกอีก 4 เป็น 34 บวกกันค่ะ 2 บวก 0 ได้ 2 7 บวก 0 ได้ 7 2 บวก 4 เป็น 6 ค่ะ แล้วก็เป็น 3 ค่ะ ก็ได้เท่าไหร่คะ 3,672 มาแทนตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้เท่ากับ 3,672 ลบ 1,391 จากนั้นเราก็มาทำลำดับที่ 2 ก็คือลบใช่ไหมคะ โดยเอา 3,672 ตั้ง ลบด้วย 1,397 ค่ะ 2 ลบ 7 ไม่ได้ไปยืมนะคะ ตรงนี้เหลือ 6 ตรงนี้เป็น 12 ยืมเข้ามา 10 ยังมีอยู่ 2 เป็น 12 12 ลบ 7 เหลือ 5 6 ลบ 9 ไม่ได้ก็ยืม 6 ตรงนี้เหลือ 5 ตรงนี้เป็น 16 16 ลบ 9 เหลือ 7 ใช่ไหมคะ 5 ลบ 3 เหลืออะไรคะ เหลือ 2 3 ลบ 1 เหลือ 2 คำตอบที่ได้คืออะไรคะ คือ 2,275 ต้น ตอบก็คือ 2,275 ต้น ตอบเป็นเลขไทยค่ะ ดังนั้นมะพร้าวที่ปีชาปลูกเหลืออยู่เท่าไหร่คะ 2,275 ต้นค่ะ ต่อไปค่ะ ตรวจสอบได้อย่างไรว่า 2,275 ต้นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง อันนี้เป็นวิธีตรวจคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูค่ะ มะพร้าวที่เหลือก็คือผลลัพธ์ที่เราทำได้ก็คือเหลือเท่าไหร่คะ 2,275 ต้น ไปรวมกับต้นที่ตายใช่ไหมคะ เมื่อกี้หักออกเราก็ไปบวกใช่ไหมคะ ก็ไปรวมกับต้นที่ตายค่ะ ก็คือ 2,275 บวก 1,397 5 บวก 7 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 7 บวก 9 เป็น 16 บวกอีก 1 ก็เป็น 17 ใส่ 1 ทด 1 2 บวก 3 เป็น 5 บวกอีก 1 ก็เป็น 6 ใช่ไหมคะ 2 บวก 1 ก็เป็น 3 ก็ได้เท่าไหร่คะ 3,672 ค่ะ พอเราได้ 3,672 แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้อง เมื่อกี้เราไปคูณใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอาไปทำอะไรคะ จากคูณก็กลายเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เป็นหาร โดยใช้สูตรคูณแม่อะไรคะ แม่ 68 ใช่ไหมคะ นักเรียน เราก็เอา 3,672 ตั้งหารด้วยอะไรคะ หารด้วย 68 68 หาร 36 ไม่ได้ ต้องหารอะไรคะ ต้องหาร 367 มีใกล้เคียงไหมคะ มี 68 คูณอะไรคะ คูณ 5 ใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ 5 เท่าไหร่คะ 340 ลบกันค่ะ 7 ลบ 0 เหลือ 7 6 ลบ 4 เหลือ 2 3 ลบ 3 เหลือ 0 ชัก 2 ลงมาค่ะ 68 คูณอะไรคะ คูณ 4 ใช่ไหมคะ คูณ 4 ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 272 ลบกันเหลือ 0 คำตอบที่ได้คืออะไรคะ คือ 54 แสดงว่าปลูกต้นไม้ 54 แถว สอดคล้องกับที่โจทย์ให้มาไหมคะ สอดคล้องกันแสดงว่า 2,275 เป็นคำตอบที่ยังไงคะ ที่ถูกต้องใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเรามาแก้โจทย์ปัญหาค่ะ พ่อได้รับเงินโบนัส 25,600 บาท นำไปซื้อตู้เย็น 8,900 บาท เงินโบนัสที่เหลือทั้งหมดนำไปฝากธนาคารให้ลูก2คนคนละเท่าๆกัน พ่อฝากเงินให้ลูกคนละเท่าใด เรามาดูค่ะ ตอนแรกพ่อบอกว่าพ่อมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ อันนี้คือเงินทั้งหมดของพ่อใช่ไหมคะ คือ 25,600 บาท พ่อนำไปทำอะไรคะ นำไปซื้อตู้เย็นถูกไหมคะ ก็ต้องเป็นยังไงคะ ต้องเป็นลบใช่ไหมคะ แล้วเหลือเท่าไหร่แหละ พ่อเอาไปแบ่งให้ลูกกี่คนคะ 2 คน 2 คนใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นอะไรคะ แบ่งออกก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็นหารใช่ไหมคะ เราก็จะได้ตรงนี้มาค่ะ พ่อเหลือเงินโบนัสก็คือเอาเงินทั้งหมดไปลบตู้เย็นที่เราต้องการซื้อใช่ไหมคะ คือ 25,600 ลบ 8,900 ค่ะ จากนั้นนำไปฝากธนาคารให้ลูก2คนคนละเท่าๆกัน เราก็จะเป็นหาร2ใช่ไหมคะ แบ่งออกก็จะเป็นหาร2ทีนี้เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือในวงเล็บ 25,600 ลบ 8,900 หาร 2 เท่ากับสี่เหลี่ยมนักเรียนลอกลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ต้องมาทำลำดับขั้นตอนที่ 1 ก็คือทำในอะไรก่อนคะ ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ เราก็เอา 25,600 ตั้ง ลบด้วยราคาตู้เย็นคือ 8,900 ใช่ไหมคะ0ลบ0เหลือ 0 0ลบ0เหลือ 0 6ลบ9ไม่ได้ไปยืมค่ะ ตรงนี้เหลือ 4 ตรงนี้เป็น 16 ค่ะ 16ลบ9เหลือ 7 ใช่ไหมคะ 4ลบ8ไม่ได้ก็ยืมค่ะ ตรงนี้เหลือเป็น 1 ตรงนี้เป็น 14 14ลบ8เหลือ 6 1 ชักลงมาคำตอบที่ได้คืออะไรคะ คือ 16,700 ค่ะ 16,700 หารอะไรคะ หาร 2 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 16,700 หาร 2 2 หาร 1 ไม่ได้ก็ไปหารที่ 16 ใช่ไหมคะ ตัวเลขตัวแรกต้องตั้งไว้ตรงที่ 16 นะ 2 อะไรได้ 16 2 8 16 ใช่ไหมคะ ลบกันเหลือ 0 ไม่ใส่ก็ได้ ชักอะไรลงมาเลย ชัก 7 2 3 เป็นอะไรคะ เป็น 6 ค่ะ ลบกันเหลือ 10 2 5 10 นะ ยังไม่เสร็จนะคะ ยังเหลือ 0 อีก 1 ตัว 2 คูณ 0 ได้ 0 ไงคะ ถึงจะหมดคำตอบที่ได้คืออะไรคะ 8,350 ค่ะ ดังนั้นพ่อฝากเงินให้ลูกคนละเท่าไหร่คะ 8,350 บาท ตอบอบตก็คือ 8,350 บาทค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำหน้า 84 ถึงหน้า 85 นะคะ ไม่ยากเลยถ้าหนูตั้งใจฟัง แล้วก็ดูคลิปก่อนๆหน้านี้ แล้วก็จนคลิปวันนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็จะ สามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ